ตอนบ่ายๆ มันยังมีแสงแดดบ้างเนาะ ตอนนี้มันมืดแล้วก็เหมือนฝนจะตก ธรรมชาติมันก็คล้ายๆ ชีวิตของเรา มันไม่มีอะไรแน่นอน และเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมธรรมชาติได้ด้วย บางอย่างเราควบคุมได้เฉพาะสิ่งที่เรามีอยู่ในมือ อยู่ในตัวเรา อยู่ในความคิด บางครั้งความคิดของเรายังควบคุมไม่ได้เลย สิ่งต่างๆ เหล่านี้มันไม่มีอะไรที่อยู่กับเราถาวร ไม่มีอยู่กับเราตลอดไป เพราะฉะนั้นบางครั้งเราก็เจอเรื่องแย่ๆ มันก็แค่จุดเปลี่ยนของชีวิตที่ทำให้เราอาจจะไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเดิม เจอคนที่ดีกว่าเดิม เพิ่มเติมคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เราแก้ไขปัญหานั้นได้ เราก้าวข้ามผ่านไปได้ เราก็จะรู้สึกดี รู้สึกภูมิใจ และยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นว่าไม่มีอะไรที่อยู่กับเราถ